สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยปกติประจำวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก สามหนึ่ง สามหนึ่ง รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก ศูนย์หก ศูนย์หก รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก หกศูนย์หก หกศูนย์หก นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยปกติประจำวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยปกติได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้ด้วยจ้ะ ซับตะไคร้กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยฮานอยในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอย วี ไอ พี สำหรับครั้งนี้